สวัสดีครับ ผมช่างบอย KonTamAir วันนี้เราติดแอร์กรีแฟรี่อินเวอร์เตอร์ให้น้องส้มโอนะครับ อยู่ที่ดอนโมงร้านสักคิ้วนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวแอร์ที่หลายๆคนสงสัยกันเป็นแอร์ญี่ปุ่นที่สามารถปรับได้ทั้งความเย็นและก็ความร้อน ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็หลายๆคนสงสัย ช่างบอยก็สงสัยนะครับ ก็เลยสั่งมา ถ้าเกิดแอร์เย็น ก็ต้องมีการ condense ของน้ำแล้วก็ต้องมีการทิ้งของน้ำทิ้ง แต่ว่าตัวนี้ เป็นติดตั้งได้เลย เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ราคา 1,700 บาทประมาณนี้ช่างบอยซื้อมานะครับ ก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนดูนะครับว่าแอร์นวัตกรรมญี่ปุ่นตัวนี้ดีหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลย แต่ว่าก็ขอบอกก่อนว่าช่างบอยก็แกะเล่นมาก่อนแล้วนะครับ ก็จะพา แกะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ชึบ เพราะว่าช่างบอยก็กลัวบอกข้อมูลไม่ถูกใช่ไหม ครับ ก็เลยต้องแกะดูก่อนเพื่อยืนยันความถูกต้องนะครับ ก็ที่เห็นส่วนมากใครที่ซื้อไปแล้ว แล้วก็ที่เห็นที่กำลังโฆษณา อยู่ใน Facebook อาจจะเห็นตัวเป็นใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าตามจริงก็ไซส์ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 60 เซนคูณ 15 เซนนะครับ ก็เล็กๆแบบนี้ครับ ใช้ไฟฟ้า 1,400 วัตต์ แน่นอน 1,400 วัตต์ มากกว่าแอร์ 12,000 BTU นะครับ โอเค เป็นเหมือนฮีตเตอร์สำหรับตัวนี้หลายๆคนหรือเพื่อนช่างสงสัยว่าเป็นแพนเทียมหรือเปล่าแผ่นแพนเทียมนะครับ บอกเลยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แผ่นแพนเทียม เป็นเหมือนฮีตเตอร์นะครับ เป็นเหมือนฮีตเตอร์ จ่ายไฟให้ฮีตเตอร์ แล้วก็ทำความร้อน แล้วก็มีโบเป่าออกมานะครับ ไม่ใช่แพนเทียมนะครับ ไม่ใช่นวัตกรรมแพนเทียมที่ว่าหลายๆคนสงสัยก็ แกะให้ดูแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีโพรงกระรอกไว้หมุนส่งลมเย็น แล้วก็แผ่น เรียกว่าช่างบอยเรียกว่าเป็นฮีตเตอร์นะครับ ตัวทำฮีตเตอร์ ตัวทำความร้อน แต่ว่าเจ้าตัวฮีตเตอร์ตัวนี้ จะไม่สามารถทำความเย็นได้ครับ คราวนี้แอร์ตัวนี้ก็เลย สรุปง่ายๆเลยไม่มีความเย็นครับ ก็คือทำได้แต่ความร้อนนะครับ ไม่สามารถทำความเย็นได้ ที่หลายๆคนสงสัยว่าสามารถทำความเย็นได้ไหมตอบเลยไม่ได้นะครับ ครับมาถึงเรื่องการใช้งานนะครับ การใช้งานก็จะเป็นการเสียบปลั๊ก ก็เราจะลองใช้งานการเสียบปลั๊ก แต่ว่าที่หลายๆคนเห็นคือสามารถทัชสกรีนหรือว่าปรับได้ตรงหน้าเครื่องนะครับ แต่ว่าของจริงจะปรับได้แค่ปิดเปิดนะครับ กับเลือกว่าเป็นโหมดร้อนกับโหมดเย็นนะครับ ปรับได้แค่นี้นะครับ ส่วน ไฟด้านบนจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าข้างในไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีแค่ปิดเครื่อง ครับ กับเปิดเครื่อง แล้วก็ปรับความร้อนแล้วก็ความเย็นนะครับ ส่วนรีโมทที่ให้มา ครับ ก็สามารถใช้งานได้ปุ่มสีแดงก็คือเปิดนะครับ ฝั่งซ้ายก็คือร้อน ฝั่งขวาก็คือเย็นนะครับ ปรับแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวบวกลบอุณหภูมิที่เห็นกันตามโฆษณาไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่มีบวกลบอุณหภูมิให้เนาะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าในเพจที่บางทีเขายิงโฆษณามาว่าสามารถเพิ่มอุณหภูมิได้ลดอุณหภูมิได้ แต่ว่าตามจริงไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าข้างใน เป็นแค่ฮีตเตอร์นะครับ ไม่ใช่แผ่นแพนเทียม แล้วก็แผงควบคุมไฟก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เป็นแค่จ่ายไฟให้กับเข้าที่แผงเพื่อทำความร้อนหรือฮีตเตอร์นั่นเองครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ โหมด ความร้อนนะครับฮีตเตอร์ก็ใช้ไฟประมาณ 1,400 วัตต์นะครับ หน้าเครื่องเขียนว่า 1,400 วัตต์ ก็เท่ากับ 6 แอมป์ 6 แอมป์ก็เท่ากับแอร์ 12,000 BTU ประมาณ 12,000 ถึง 15,000 BTU นะครับ ก็จะใช้ไฟประมาณ 5 แอมป์ 6 แอมป์ สำหรับตัวนี้ก็เหมือนกับแอร์ 12,000 BTU นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้มีความร้อนประมาณร้อนมากนะครับ เพราะว่าเป็นฮีตเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะปรับให้เป็นโหมด cool นะครับ โหมด cool เนี่ย ช่างบอยก็ลองปรับแล้ว แต่ว่าโหมด cool เนี่ยมันจะไม่มีอะไรมาทำให้ความเย็นเย็นได้เลยนะครับ ก็มีแค่มอเตอร์เป่าผ่านแผงฮีตเตอร์ครับ ไม่มีแผ่นแพนเทียมหรือไม่มี ที่สงสัยกันนะครับ ไม่มีแผ่นแพนเทียม แล้วก็ไม่มีการ condense ของน้ำ ก็อุณหภูมิที่ออกมาก็จะเป็นอุณหภูมิห้องนะครับ ลมที่เราโดนก็จะรู้สึกลบไปสัก 1-2 องศา เพราะว่าลมที่โดนตัวนะครับ โอเค ปุ่มไม่สามารถกดได้นะครับ บวกลบ แรงลมก็เบาๆนะครับ <laughs> ถ้าติดก็ประมาณนี้นะครับ ถึงเย็น ถึงได้แรงลมเนาะ มันไม่ไกลครับ ก็แรงลมประมาณสัก เมตร 2 เมตรเต็มที่นะครับ ลมก็ส่งไม่ถึงแล้ว ครับ ก็ใครที่กำลังซื้อ แล้วคิดว่าจะเป็นแอร์ทำความเย็นก็ สรุปช่างบอยสรุปให้เลยนะครับว่าไม่ใช่แอร์ เป็นฮีตเตอร์ปรับความร้อนนะครับ มีแต่ลมอากาศห้องถ้าเกิด ไม่มีแอร์กีนะร้อนตอนนี้ช่างบอยก็ร้อนโอเคครับก็ หลายๆคนสงสัยกันก็มาไขสงสัยให้แล้วนะครับก็อย่าลืม กด ไลค์กดติดตามให้ช่างบอยด้วยนะครับก็หายสงสัยแล้วเนาะช่างบอยก็เสียเงิน 1,700 บาท <laughs> ซื้อมาเนี่ยแหละมีใครจะซื้อต่อก็ ทักมาหาช่างบอยได้นะครับขายต่อให้ถูกๆนะครับใครอยากจะเอาไปใช้ต่อนะครับโอเค ขอบคุณครับ
เอาลืมว่าขา
ไม่ใช่ตอนความร้อนมันไฟไม่วิ่งเหรอ
มันต้องมีไฟวิ่งตัว
เอาลองเปิดเย็นด้วยวัน
มันหน่วงอยู่มันหน่วงไม่ได้